ว่าถ้าบ้านเฮาหน่อไม้ไร่ มันบ่ป้องอะเนาะ หน่อไม้เลี้ยงนะ หน่อไม้หยังเขาเอิ้นหยัง หน่อไม้ฮวกนะ
ไปเอามาอีกมื้อนี้นะ เอาเทเบิ่งกระดุย เทเบิ่งให้แม่เบิ่งกระดุย ไปถ่ายคลิปให้ ได้สี่ถุง โอ้ย ก็บ่เอารถออกนะสุ ไปเอามา มื้อนี้ไปเอาอยู่อัน
ก็ไปเอามา
อันไปเอาอันอยู่ในก่อมัน มื้อวานนี่เอาอยู่นอกก่อ มื้อนี้เอาอยู่ในก่อ มีแต่หน่อใหญ่ๆ มื้อนี้นะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เออ อีสานกินเพียง เก็บถุงปุ๋ยหน่อย เก็บถุงปุ๋ย ไปเก็บไปถุงปุ๋ย ยัดใส่กันไว้ พับใส่กันยัดใส่ไว้ พุ้นนะ แม่ว่าอัน
หลายโพด
เออ ห้างหน่อใหญ่กว่าเมื่อวานนี่ หน่อใหญ่กว่าเมื่อวานนี่ มื้อนี้นะ มื้อนี้ก็สิได้หลาย มื้อวานนี่ก็ได้หลาย ก็สิหลายกว่าเมื่อวานตีสาม ไปสามคน เออ ไปสามคน แม่อยากมานั่งปอกอยู่พี้ แม่ก็จะมาปอกอยู่พี้แล้วเนาะ เออ นั่นล่ะ มาสิปอกก่อน ซอยกันปอกก่อน ไปทั้งลูกทั้งหลานมื้อนี้นะ นั่นล่ะ ตอก